วันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษนะคะคุณผู้ชมซึ่งเราสองคนเนี่ยมาอยู่ในสถานที่ที่แบบ
โอ้โหเป็นธรรมชาติแล้วก็มีต้นไม้มีภูเขาเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยาน เที่ยวธรรมชาติ เข้าวัด กินลมชมเขื่อนค่ะ
ที่จังหวัดชัยภูมิใช่ไหมนิว
ใช่แล้วที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
โอ้
ปั่นจักรยานกับเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ปั่นครับวันนี้แต่เรามา
หรอ
ชมว่าเขาจะปั่นแล้วใครจะปั่นกับเราบ้างต้องรอดูครับ
ใช่ 55 โลนะคะ วันนี้ไปชมกันเลยค่ะ ว่าใครจะปั่นจักรยานบ้างนะคะ
ครับผม
ครับงานวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของ4ตำบลที่เขาจัดกิจกรรมปั่นขึ้นมีทั้งปั่น ดูสิ่งสวยงามทางธรรมชาติชื่นชมสิ่งสวยงามธรรมชาติและก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามเส้นทางแล้วก็ดูวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน
เป็นการร่วมมือกันระหว่าง ชุมชนทั้ง4ตำบลนะครับของภูแลนคา แล้วก็มีกำลังเสริมจากทางสถาบันพัฒนาเกษตรกรมหาลัยชาวนา ชมรมจักรยานจังหวัดชัยภูมินะครับ สภาเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิก็มามองกันว่าทำยังไงที่จะกระตุ้นให้การท่องเที่ยวใน4ตำบลเนี่ย คนทั่วไปได้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเราก็เลยใช้กิจกรรมของจักรยานเนี่ยซึ่งตัวชมรมจักรยานจังหวัดชัยภูมิแล้วเนี่ยเองเนี่ยมี เครือข่ายกลุ่มจักรยานอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับเราก็ดึงคนทั่วประเทศมาเพื่อจะมาดูพื้นที่ใน4ตำบลเนี่ยนะครับให้ว่าเราจะโชว์เขายังไงว่าให้เขากลับมาเที่ยว อีกหลายๆครั้งนะครับ
ครับก็ อาจจะเป็นทริปแรกนะครับที่ได้ปั่นขึ้นเขานะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับในการ ใช้รถจักรยานนะครับที่ ให้เป็นนะฮะก็จะสามารถปั่นได้ตามเขาทันอะไรประมาณนี้ครับ
Several people are joining us and giving us power. Hey, Su Su, <laughs> go, go, <laughs> like this. And <laughs> you never find this in Europe.
ได้มิตรภาพ ได้ความรู้สึก อบอุ่น จากที่นี่ไปด้วย เพราะได้เห็น น้ำใจ ได้เห็นความเป็นมิตร ได้เห็นความร่วมมือจากชาวบ้าน ดูแล้วประทับใจมากครับ
สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมปั่นจักรยานเที่ยวธรรมชาติเข้าวัดกินลมชมเขื่อนนะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบลงด้วยความอบอุ่นและทุกๆคนเนี่ยต้องกลับมาอีกแน่นอนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราทุกๆคนนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานที่จัดงานนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ